สวัสดีค่ะ มาพบกับเราอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องโดโดซิ่งวิถีคนเลี้ยงช้างนะคะ วันนี้จะพามาดูน้องออมทองอาบน้ำนะคะ
ถูต้นไม้รุนแรงมากเลยนะครับ วันนี้ถูต้นไม้รุนแรงมาก
สงสัยจะคัน นี่ดูทำ ผิวหนังถลอกหมดแล้วมั้งลูก ถูแรงขนาดนั้น
วันนี้จะ ฝนจะครึ้มครับ เหมือนจะตกไม่ตกนะครับ ถูมากแรงนะครับ สงสัย เขาจะเยอะนะครับ
น้ำไม่ค่อยไหลบ่เยอะ
น้ำไม่ค่อยไหล เอาเลยครับผมเต็มที่เลยครับ
ไม่ไปซื้อยาสระผมมาสระให้ แก้เหาน่ะ
ถูไปด้วยอาบน้ำไปด้วยนะครับ อันนี้ก็คือต้นมะพร้าวนะครับ ไม่มีผลกับ ไอผิวหนังของช้างนะครับ เพราะว่าต้นมะพร้าวจะแบบลื่นๆหน่อย ไม่สาก ไม่กะนะครับ จะพอดีกับ ช้างนะครับ แล้วก็ขี้ไคลเขาก็จะ ออกดีนะครับ ต้นมะพร้าว รีบถูครับรีบไปกินนะครับคือความคิดของเขาก็คือ ต้องกินนะครับ เห็นเขากินแล้วมีความสุขมากเลยนะครับกินแบบได้ใจมากเลยนะครับ
น้ำไม่ค่อยไหล
ยัดอย่างเดียว
ถ้าเดินหาอะไรเยอะฮะ
หาของกินครับ
โอ้ อาบเร็วๆอ่ะจะได้ไปกิน
ถูเลยถู ถูเอาถู
อาบเร็วๆลูกจะได้ไปกิน ดู ดู เดินสวนสนามนะคะ
ขี้ตานะครับ นี่ขี้ตา
มีแต่ขี้ตาเหรอ ขี้ยายมีหรือเปล่า ไม่มี
เริ่มโหลเหลาแล้วนะครับ
พอแล้วมั้ง น้ำก็ไม่ไหล กินหญ้าได้แล้วมั้ง ไม่ถูแล้วเดินสวนสนามแล้ว หิวแล้วนะคะ อยากจะไปค่ะ อยากจะไปกินหญ้าค่ะ
ถูถู
อยากไปแล้ว พอแล้ว เอาแปรงขัดด้วยบอ ฮะ ขัดแปรงอีกเหรอ
เอา มา เอา เอาเดี๋ยวนะ
ถ้ารู้ว่าจะแก้โซ่นี่ก็จะไปอย่างเดียวนะคะ ต้องจับไว้ด้วยค่ะ
นี่ เอา โอ้ยวาง
เขากลัวเสียงเครื่องตัดหญ้าหรือเปล่าเยอะ ฮะ
มา
กลัวอะไรลูก
มา
ได้ยินเสียงเครื่องตัดหญ้านะคะ
เดินมา มาเดินมาเดินมา มา เดินมา ไป ไป นอนลง นอนลง เออนอนลง นอนลง เออ
เริ่มมีพุงแล้วนะคะ
เก็บ ไหน
พุงกลางแล้วค่ะ
เดี๋ยว เออ มามามาแล้วมา เอา
เอา
นอนลง
<laughs> นอนลงดีๆลูก
นอนลง
นอนลงก่อน
เออ มาแล้วมาเอ้นอนลง
นอนลงฝั่งนี้ ใช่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  ไม่ได้ให้ลุกขึ้น
เออเอา เอาเออ เอาเออเออจ้ะ
น้ำไม่ค่อยไหล อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
น้ำไม่ค่อยไหลครับชั่วโมงนี้
แป๊บหนึ่ง อย่าพึ่ง อย่าพึ่งลูก อย่าพึ่ง
เอา ถ่ายรูปมาให้ด้วย ถ่ายรูปด้วยนะ
แป๊บหนึ่งลูก แป๊บหนึ่ง
เอาเอาเอา เอ๊ะ ต้องอาบน้ำให้ทุกวันนะครับ
อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง
เออ เอาดิฮะ
อาบให้เสร็จก่อน เดี๋ยวค่อยไป เดี๋ยวค่อยไปกินหญ้า
เอาลุกขึ้นเลย เอาดิฮะเอาเอาเอา
<laughs> ก็สั่งให้ลุกขึ้นเนาะ <laughs> ไม่ได้ผิดนะ สั่งให้ลุกขึ้นก็ลุกขึ้นสิ ไม่ได้บอกให้นั่งต่อนี่ น้องออมทอง
เอาเอา เอามา
กลัวเสียงเครื่องตัดหญ้านะคะ
ถ่ายรูปด้วย เดี๋ยวนะ น้ำไหลค่อยมากเลยครับผมวันนี้ อ้าว
อาบน้ำให้น้องออมทองเสร็จแล้วก็เป็นคิวของพี่ใบทองนะคะ พี่ใบทองยืนรออยู่ข้างหลัง ฝั่งนู้นค่ะ ยังไม่ได้อาบน้ำนะคะ ต้องให้อาบให้น้องก่อนนะคะ
เฮ้ย เฮ้ย อ้าว มา มา มามา มาเอ้ย เอา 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 กินอย่างเดียวครับเก็บกินได้ แค่นี้แหละน้ำไม่ค่อยไหล
พอแล้วมั้งน้ำไม่ค่อยไหล หิวแล้ว นี่ นิ่งนิ่ง ไหน เครื่องตัดหญ้าเขาปิดแล้ว
มา มา มา
เขาดับเครื่องแล้ว กลัวเสียงเครื่องตัดหญ้า
เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ
เก็บแปรงให้แล้วหนู <laughs> เขายังไม่ได้สั่งให้เก็บแปรงเลย
เอา ป้า มาไปนะ เอา มา เออ มา
แผลตรงหลังเขาก็หายดีแล้วนะคะ เป็นปกติดีแล้วค่ะ
เสร็จแล้วครับผม ดู เอาเอง เอา เอา เสร็จแล้วนะครับผมได้แล้วบอก สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ
เก็บแปรงให้อีกแล้วนะคะ
ฝากติดตามให้กำลังใจด้วยนะเพื่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
เดี๋ยวจะพาน้องไปกินหญ้าแล้วนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ฝากติดตามให้กำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ